ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสวยคอนเซปต์เฮาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านเดือนะครับผม ตำบลเดื่อศรีคันไชยนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับผม มื้อนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับผมทรงสไตล์โมเดิร์นนะครับผมสีบ้านที่เป็นออกประมาณสีรอบเลยนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่11เมตรนะครับผมส่วนลึกๆอยู่ที่12เมตรนะครับ มีด้วยกันนะครับ3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกใหญ่แล้วก็มี1ห้องครัวแล้วก็สิมี1ห้องพระพร้อมนะครับผม สไตล์การตกแต่งนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House อยู่แล้วนะครับผมก็คือหนึ่งก็คือสิมีซ้ายล่างนะครับผมตัวนี้นะครับ ที่เป็นซ้ายล่างนะครับผม ด้านข้างนะครับแล้วก็โตบันไดก็สิเป็นกระเบื้องผสมกับซ้ายล่างนะครับผมโตเล่าบันไดก็สิเป็นเล่าเหล็กพ่นสีดำนะครับผมบ้านหลังนี้กำลังสิส่งงานนะครับผมตรงนี้กำลังสิเป็นช่วงเร่งกำลังสิส่งงานให้ลูกค้านะครับผม ก็สิมีงานที่มันยังบ่เรียบร้อยก็มีอยู่หลายจุดอยู่นะครับผมตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังไล่เก็บงานกันนะครับ โตบันไดนะครับความกว้างนะครับที่อยู่เมตร50นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องผสมกับซ้ายล่างสลับกันนะครับผมครับ ขึ้นมาดับบูดเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นเฉลียงทางขึ้นนะครับผม ที่มีความกว้างอยู่ที่2เมตร50นะครับผมตัวนี้นะครับยาวอยู่ที่4เมตรนะครับผม ถัดมาจากน้อยนะครับตัวนี้สิเป็น เฉลียงหน้าบ้านที่เอาไว้นั่งเล่นไว้นั่งหนังสีก็ได้นะครับผม ตัวนี้สิเป็นแผงอิโชนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแผงอิโชนะครับผม แผงอิโชอลูมิเนียมสีดำนะครับบ้านหลังนี้นะครับผม ขนาดของเฉลียงบอลนั่งเล่นตรงนี้ก็จะอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตร50นะครับผมก็จะมีราวกันตกเป็นราวเหล็กพ่นสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีราวระแนงเหล็กด้านบนด้วยนะครับผมตัวนี้ ครับผมขอมารับชมภายในเลยนะครับภายในนะครับผมตัวนี้จะเป็นห้องโถงรับแขกนะครับผมขนาดใหญ่เลยนะครับผม มีความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับผมส่วนลึกๆอยู่ที่6เมตรนะครับผมแต่จะมีผนังรอบ แต่งโชว์นะครับผมตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ระบบไฟฟ้ากำลังจะใส่ตู้คอนโซลนะครับผมตัวนี้นะครับกำลังจะเพื่อกันเชื่อมต่อนะครับผม ชั้นล่างนี่ก็จะมีห้องนอน1ห้องนะครับผมเป็นห้องนอนที่1นะครับผม ขนาดความกว้างนะครับจะอยู่ที่3เมตร50นะครับผม ยาวอยู่ที่5เมตรนะครับผม ระดับฝ้าก็ที่อยู่ที่2เมตร90นะครับผมครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีทีมงานเฮานะครับงานช่างสีนะครับกำลังไล่เก็บสีอยู่นะครับผม ซึ่งห้องนอนหนึ่งนะครับสามารถทะลุไปด้านหลังเป็นห้องครัวได้นะครับผมมาเบิ่งกันเลยครับขออนุญาตเด้อใช่ละ ช่างกำลังเก็บสีนะครับผม ตัวนี้ห้องครัวนะครับผมที่มีขนาดอยู่ที่3เมตรนะครับผมยาวอยู่ที่5เมตรนะครับตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับผม ในห้องครัวนี่ก็คือเจ้าของบ้านเพิ่นมักเป็นสไตล์รอบนะครับก็เลยเฮ็ดเป็นสีรอบให้กับทาง อาจารย์เพิ่นนะครับผมอาจารย์เจ้าของบ้านเพิ่นเป็นอาจารย์นะครับผม ตัวนี้ก็ห้องน้ำตัวนี้นะครับขนาดความกว้างที่อยู่ที่เมตร50นะครับผมยาวอยู่ที่3เมตรนะครับผมตัวนี้นะครับ สุขภัณฑ์ท่านได้ติดนะครับกำลังสีมาติดกันนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับ ในห้อง อาจจะงานยังไม่เรียบร้อยปานใดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผนังลายหินอ่อนนะครับมีตกแต่งหลังชักโครกนะครับผมแล้วก็ที่มีแผงกั้นแยกระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกกันนะครับผม ครับ โซนด้านหลังนะครับที่ลงมาจากทางของครัวนะครับตัวนี้ก็สิมีทั้งบันไดนะครับผมเป็นบันไดกระเบื้องสลับกับทรายล่างนะครับปูแล้วก็สิมีราวบันไดนะครับผมตัวนี้ทางลงนะครับแล้วก็อีกด้านหนึงก็สิเป็นทางลาดนะครับผมตัวนี้เป็นทางลาดนะครับตัวนี้ เป็นทางลาดลงครับผมตัวนี้นะครับเป็นกระเบื้องผสมกับทรายล่างขึ้นกันนะครับผมตัวนี้นะครับ เอาไว้เวลาผู้สูงอายุองค์สินะครับขึ้นมาก็อาจจะใส่รถเข็นขึ้นมาสินะครับ มารับชม ชั้นบนกันนะครับผม มารับชมชั้นบนกันเลยนะครับ ขนาดของความกว้างนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่2เมตรนะครับผมของบันไดนะครับผม บันไดก็จะเป็นแกรนิโต้ลายไม้แล้วก็ที่มีจมูกกันลื่นพร้อมนะครับตรงนี้นะครับ เดินตรงขึ้นมานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นห้องพระนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นห้องพระนะครับขนาดของห้องพระจะอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตรนะครับระดับฝ้าอยู่ที่2เมตร90ขึ้นกันนะครับ มารับชมห้องที่2กันเลยนะครับผม ห้องที่2นี่สิมีขนาดความกว้างอยู่ที่3เมตร50นะครับด้านนี้จะอยู่ที่4เมตรนะครับผมระดับฝ้าเท่ากับอยู่ที่2เมตร90นะครับผม ส่วนพื้นปูนะครับกับตัวนี้ก็จะเป็นไม้นะครับเป็นไม้ของเจ้าของบ้านเพิ่นเป็นไส้เป็นไม้เก่าสินะครับเพิ่นว่าอยากได้อารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆว่าเป็นพื้นไม้เก่าสินะครับผมตัวนี้อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยครับเพราะว่าท่านได้ทำความสะอาดกันนะครับผมกำลังเร่งส่งมอบงานกันนะครับ ในส่วนของ ห้องนอนที่2นะครับที่มีระเบียงออกทางด้านนอกพร้อมนะครับผม ความยาวนะครับอยู่ที่2เมตร50นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ที่มี ความกว้างอยู่ที่เมตรนึงนะครับระดับฝ้านะครับ จากห้องนอนที่2นะครับผม จะเป็นห้องนอนที่3นะครับ ตัวห้องนอนที่3นี่ก็ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่3เมตร50ยาวอยู่ที่ลึกเข้าไปด้านในอยู่ที่5เมตรนะครับผม ระดับฝ้าก็อยู่ที่2เมตร90นะครับผม ห้องนี้เป็นที่ออกเป็นสไตล์รอบทั้งผนังแล้วก็ทั้งพื้นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ในห้องนอนที่3นี่ก็สิมีห้องน้ำในโต๊ะพร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่2เมตรคูณ2เมตรนะครับผม ผนังนะครับก็จะเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนคือกันนะครับผมแล้วก็ที่มีแผงหลังชักโครกเป็นลายไม้สินะครับผมแล้วก็จะตกแต่งคล้ายๆกับเป็นช่องเก็บวางสบู่ให้กับลูกค้านะครับตรงมุมนี้นะครับผม ห้องน้ำห้องนี้ก็เหลือการติดตั้งพวกอุปกรณ์พวกชักโครกพวกอ่างนะครับผมตอนนี้กำลัง เร่งเพื่อที่ส่งมอบงานกันนะครับผม ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการพาเยี่ยมชมบ้าน โมเดิร์นชั้นครึ่งนะครับผมสไตล์ loft นะครับผม เป็นบ้านที่กำลังจะส่งมอบงานนะครับผมที่ยังเก็บงานบ่เรียบร้อยปานใดนะครับผมกำลังไล่เก็บงานกันนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ที่บ้านเดื่อนะครับผมตำบลเดื่อศรีคันไชยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับผม พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่172ตารางเมตรนะครับผมหน้ากว้างอยู่ที่11เมตรนะครับผมส่วนลึกๆอยู่ที่12เมตรนะครับมีนำกันนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกใหญ่1ห้องครัวนะครับผมแล้วก็มีพื้นที่จอดรถด้านล่างด้วยนะครับผมก็คือพื้นที่ในส่วนนี้นะครับที่จอดรถได้นะครับผม พื้นที่ที่เฮารับสร้างนะครับผมอยู่ที่ทางภาคอีสานตอนบนนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์แล้วก็ขอนแก่นเป็นบางอำเภอนะครับผม ก็ทางเฮานะครับมีทางวิศวกรแล้วก็สถาปนิกในการออกแบบควบคุมการก่อสร้างนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับหรือผู้ใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อเฮาได้3ช่องทางนะครับผมช่องทางที่1นะครับเป็นเบอร์โทรและ ID Line นะครับผม0811177639นะครับช่องทางที่2นะครับผมเป็น Facebook นะครับชื่อSNN Concept House ภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่3นะครับผมเป็นช่อง YouTube นะครับผม ชื่อช่องนะครับ SN Concept House รับสร้างบ้านนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับเพื่อมีคลิปพาเยี่ยมชมบ้านใหม่ๆหรือว่าขั้นตอนการก่อสร้างของบ้านนะครับผมที่ได้เห็นคลิปก่อนไผนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่รับชมคลิปเฮานะครับ อย่าลืมนะครับผมห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมสวัสดีครับ